เกิดเป็น สตรี ต้องมีศีล อย่าปล่อยให้สิ้น ความสวย เสียการศึกษา พาเราสวย ไม่ยอมส่งสวย เสียสาว แต่งเรือนพัก รักเรื่องของ ยอดหญิง นิยม ทุกอย่างเรื่องสาว อย่าตกยกขึ้นตั้ง น้ำสีพูดพรัง สะเพรา เป็นสาวขาดสิ้น สิ้นศักดิ์ศรี เกิดรอย ราคี กลิ่นขาว ขอบคุณนะคะ
เมื่อก่อนใส่ชุดราคาเป็นแสน เมื่อก่อนสวมแหวนราคาเป็นล้าน แม้แต่เบลล่าผู้เชี่ยวชาญ ยังมาเยี่ยมฉันกันเฉยๆเดี๋ยวนี้ใส่ชุดธรรมดาธรรมดา
จริงเหรอเนี่ย
เพราะขายยัดหาหมดเลย
น้องจุกดาว TikTok นะครับ
แหมพี่ก็พูดไป เขาเรียกว่าขายแล้วก็ไปตัดใหม่ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปตัดด้วยกันนะ หญิงเอง
แหมวันนี้แต่งตัวสวยจังเลยนะแม่เขาเห
มีที เราเพิ่งโตเป็นสาวแล้วก็ต้องแต่งตัวให้มันดูดีไม่ใช่หรอ เดี๋ยวเสด็จพี่ทั้งสองก็ตำหนิเอาหรอก
มีอะไรหรือเปล่าเพคะเนี่ย
ฉันน่ะนึกถึง ผู้ชาย ที่หญิงเนี่ยเคยวิ่งเล่นกันตอนเด็กพี่จำได้ไหมว่าจะมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งชอบมาวิ่งเล่นในอุทยานแล้วหญิงเนี่ยก็ไปวิ่งเล่นกับเขา
อุ้ยองค์หญิงเพคะอุ้ยไม่ต้องไปพูดถึงเลยเพคะป่านนี้เขาไม่มีแฟนไปแล้วมั้งเพคะเขาไม่นึกถึงองค์หญิงหรอก
พี่ก็รู้นี่ว่าชีวิตหญิงเนี่ยมีเพื่อนอยู่ไม่กี่คนพี่พอจะจำได้ไหมว่าผู้ชายคนนั้นเขาชื่อว่าอะไร
ชื่ออะไรเพคะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ชื่ออะไร สุริยา
เฮ้ย
สุริยาหรือเปล่า
อุ้ยใช่ใช่เพคะ
ชื่อสุริยาแน่ๆเลย
แหมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ องค์หญิง
อยู่ดีๆก็นึกได้
แหมยังหัวยิ้มอยู่เลยไม่ขึ้นเฝ้าหรอไหมคะ
ทำไม ขึ้นเฝ้าเสด็จพี่
ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่สิหญิงเกือบลืมเลยถ้าฉะนั้นรีบไปดีกว่า
ไปไหมคะ
เกิดมาเป็นสตรี เอ่ยต้องมีค่า เอ่ยเมืองเพชรนิลจินดา ไม่มีใครรบกวน กล้าลวนลามมีแต่ความสุขใจ ไร้ความทุกข์
ผกาวลีตั้งใจขึ้นเฝ้าองค์เสด็จพี่เพชรรัตน์
ไปดีกว่า
พร้อมด้วยพัชรา